วิธีปิดการขายให้ได้ภายใน หก นาทีค่ะ ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ เราเองก็จะมีการเร่งรีบ ลูกค้าเองก็รีบมากนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าเรามัวพูดคุยหรือนำเสนอแบบเว่นเวอร์อาจจะไม่ทันการก็ได้ คลิปนี้ฟังให้จบนะคะ ครูมีคำตอบค่ะ ไปดูกันเลย ครูแบ่งเป็นหลักที่ชื่อว่า สาม สอง หนึ่ง นะคะ โดย สาม นาทีแรกให้เราค้นหาปัญหาของลูกค้าให้เจอค่ะนะคะ จะได้ง่ายในการนำเสนอนั่นเอง ข้อที่สองค่ะ ให้เรานำเสนอตามปัญหาที่เราเจอนั่นเองค่ะ ไม่ต้องยกประโยชน์คุณสมบัติใดๆนะคะ มาให้ลูกค้าทั้งหมด เอาแค่จุดที่ลูกค้าสนใจเอาไว้แก้ปัญหาเท่านั้นเองค่ะ ส่วน หนึ่ง นาทีที่เหลือนะคะ ให้เราปิดการขายให้คมเลยนะคะ และหลังจากนั้นให้สรุปทวนว่าสินค้าออเดอร์ได้ตรงกัน เพียงเท่านี้นะคะ สูตร สาม สอง หนึ่ง นะคะ ของครูเองก็สามารถปิดการขายได้แบบง่ายๆ ภายใน หก นาทีนั่นเองค่ะ แต่หากใครต้องการอยากรู้เทคนิคการปิดการขายเพิ่มเติมด้วยศาสตร์ของการพูดนะคะ ก็ติดต่อช่องทางนี้ได้เลยค่ะ